เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond มาอยู่ใน Among Us เช่นเคยซึ่ง part นี้เราก็เห็นหน้าผมนะโอเคตอนนี้มาอยู่ในเริ่มแรกเลยนะนี่ไง อันนี้ครบแล้ว มาท่านผู้ชมใครคิดว่าเป็นฆาตกร พอดีสตาร์ทแม่มเลยเดี๋ยวสตาร์ทเลย S T A R T S T A R T สตาร์ท เฮ้ยใครเริ่มก่อนวะกดสตาร์ทเลยดิ อ้าวเฮ้ยเก็บกระตุก ว่ารอนานเลยแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้เอ้ยเราจะเอาสีขาวแล้วกัน หมวกปาร์ตี้ใส่หมวกปาร์ตี้ มาไปก่อนเลยเหนื่อยไปมากไหม เอาละเอาเฮ้ยเราสตาร์ทดิ3โอ้ย เฮ้ยใครเริ่มก่อนวะเนี่ยกดสตาร์ทหน่อย เอาเกือบจะ2แล้ว3 2 1นั่นแหละเริ่มได้โอ้โหเมื่อกี้ก็รอนาน นี่ไม่เอาไว้นะ คราวนี้ผมเป็นฆาตกรแล้วโอ้โห มาคราวนี้ผมเป็นฆาตกรก่อนอื่นต้องทำเหมือนปกติ เดินข้างคนนี้ก่อนโอ้ผมก็เป็นฆาตกรเลย สวัสดีพี่แดงทำอะไรอยู่ครับ ยืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อน โอเคเวลาข้างคนอย่าให้ใครเห็นน่ะ สวัสดีพี่น้อง ฆ่าแม่งเลยเขาต้องแอร์ก่อนอื่น นั่นแหละ แอบดูไว้ โอเค อุ้ยโอ้ตกใจมาตอนนี้เราจะมาแอบกัน ว่าผมก็เป็นฆาตกรโอ้โห บอกว่ามีคนพบศพดีกว่าไหม เดี๋ยวดูก่อนว่าใครอยู่ไหมเพื่อความชัวร์ ไม่อยู่นะแน่ใจ งับแม่งเลย เรียบร้อย ก่อนอื่นต้องหลบหลีกก่อนมาให้ทำการกด เดี๋ยว นี่ใช่ไหม มากดเลยอย่ากระตุก โอ้นี่แหละมาให้ทำการกดตรง มีคนพบศพอีกแล้วมันต้องเป็นใครกันแน่สินะโอ้คราวนี้มีคนเจอศพแล้ว มา นั่นเขียนว่า วัดก็ได้โอ้โหอะไรขนาดนั้น อ้าวเฮ้ย กดตกลงดิทำไมมันกระตุกนั้นวัด ผมว่าโหวตเอา โหวตสีฟ้าแล้วกัน เฮ้ยตลกมากดี มันเป็นสีฟ้าโอ้ยมีคนตอบว่าสีฟ้า โอ้อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย มีคนโหวตสีฟ้าหาว่าเป็นฆาตกรโอ้โห มา รอและริ้วเลย เอ้า ไม่มีใครอัพเจกทำไมอ่ะ มีฆาตกรเลยหนึ่งคนก็คือผมนั่นแหละ น่าจะ3คนไม่ก็2คนมั้งใช่ไหม มาก่อนอื่นต้องแอบไว้เข้าช่องแอร์ก่อนช่องแอร์ไม่มี ยังไงยังไงอย่าให้ใครเห็น ปุ๊บ มาฆ่าตรงนี้แหละ เฮ้ยไม่อะไรโคตรฮาเลยดี Yo what's up สวัสดีครับพี่ โอ้ยทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ โอเค มันยังอยู่ไหม เดี๋ยวจะเข้าช่องแอร์แม่งก่อน โอเค มันไปแล้วมันไปแล้วระวังวงจรปิดอยู่นะ วงจรปิดมันกำลังจะยังอยู่ อ่ะก่อนที่ต้องหาเหยื่อก่อนหาเหยื่อ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนเฮ้ยท่านผู้ชม มันอยู่ไหนกันวะทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ ชื่อเว็บ ช่องแอร์ไม่มีตรงนี้ป่ะเฮ้ยช่องแอร์นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ ถามนี่ดีกว่า ปิดประตูใช่ไหม เดี๋ยวปิด map ก่อนปิด map มันอยู่ไหนเอ่ย โอ้ชูโดไม่ใช่แล้ว เหยื่อคนใหม่มันอยู่ไหนซ่อนไว้ที่ไหนกันแน่อย่าให้ฉันหาเจอนะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย หาเหยื่อก่อนหารายต่อไปเอ้ามีคนตัวอีกแล้วโอ้โหไม่น่าจะเชื่อเลย มันต้องเป็นสีฟ้าแน่นอน ใครวะ PINK ผมก็โหวต สีฟ้าแล้วกันโหวตสีฟ้าแม่มเลย เป็นไงโหวตสีฟ้า อย่าโหวตเราอ่ะกูว่ามันก็โหวตเราก็ดู ดูสิ มีคนโหวต2มาท่านผู้ชมคิดว่าใครโหวตกันแน่มาไปติดตามต่อไปเลยอ่ะเรา3 2 1คิดว่าใครโหวต โหวตพร้อมกันโอเคสวย สวยดิ มันโหวตพร้อมกัน นะ ก่อนอื่นเลย เหมือนเดิมนะ ฆาตกรยังเหลือคนหนึ่งอยู่ มันอยู่ไหนวะ Happy birthday to you Happy birthday เอ้ยฆ่าคนได้เรียบร้อยอย่างเลือดเย็น เป็นไงเฮ้ยเป็นไงฉันชนะแล้วไงเป็นฆาตกรโอ้โหอะไรเหนื่อยมากเลย เอาละพี่น้อง ถึงเวลาจอดำแล้ว <laughs> มา3 2 1จะพร้อมเลยกันมา เงียบๆไว้ทุกคนอย่าให้ใครรู้ว่าเป็นฆาตกร เหลือหนึ่งคนระวังตัวด้วยเอ้าทำไมอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยมา โอเคคราวนี้เราจะมาเล่น5คนดีกว่าเอ้ามีคนออกโถ่เอ้ย อย่าออกนะ ไม่งั้นมึงโดนแน่ โอเค เงียบๆไว้นะทุกคน โอเคมีฆาตกรเหลือหนึ่งคนระวังไว้ดีๆเฮ้ยตอนนี้อยู่สถานที่ใหม่แล้วอยู่ที่ไหนวะเนี่ย มาก่อนอื่นต้อง เฮ้ยเกมกระตุกเป็นไรวะเนี่ย ต้องออกไว้ก่อนระวังไว้ระวังไว้ เฮ้ยเกมกระตุกมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นั้นเรียบร้อย ระวังฆาตกรนะผมก็รู้สึกระแวงหน่อยเฮ้ย ฆาตกรมันต้องเป็นคนนึงใช่ไหม ไอแอมมั่นใจแล้วว่ามันต้องเป็น เดี๋ยวติดอะไรวะ เดี๋ยวไว้ก่อนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนนี่ไง ให้ทำงานอัพโหลดก่อนอัพโหลดก่อนอย่ามานะฆาตกร มั่นใจแล้วว่ามันต้องใช่แน่ใช่ไหม โอเคกำลังเดินตรงถึงนี่ ส่งที่แฟ้ม เรียบร้อยไฟล์ เดินเฉียงแม่งเลยมันจะอยู่ทางขวาฆาตกร ระวังไว้ โอเค ทำการเก็บขยะก่อนโอเคคนดีเรียบร้อย เฮ้ยมันต้องเป็นใช่ไหมมันเดินตามติดตูดเราระวังไว้ไม่ อย่านะอย่านะอย่าโผล่นั่นขอไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ยังไง โอ้ยมันติดอะไรกันวะ สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวฉันจะช่วยให้มา งานอะไรเดี๋ยว73539 73539นั่นแหละจบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอาละก่อนต้องฆ่าเชื้อก่อน มาไปตรงไหนเดี๋ยว นี่มันอยู่ฝั่งนี้ นั่นแหละ เลื่อน คือเรียบร้อย นั่นแหละ ตามลูกศรที่ชี้ไว้ โอเค ภารกิจหมดแล้วจะทำไงต่อ ภารกิจหมดแล้วเนี่ย จะทำยังไงต่อวะเนี่ย เอาล่ะ ถึงเวลาต้องกดแล้ว ใครกด เป็นไง เอาว่าแค่นี้ก็ผมนะ ถ้าใครกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โอ้โห รู้สึกว่าเกมนี้แบบสนุกมากเลย ไอ้ Among Us เนี่ย ถ้าจะเล่นตอนนี้อีกจะทิ้งคอมเมนต์ได้เลย แต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องไปโหวตคนอื่นดีกว่า บ๊ายบายนะครับพี่น้อง